พอดีใครที่มี พี ซี นะครับตอนนี้แล้วก็ไม่มีเกมมึงแบบว่าเฮ้ยเฮียกูไม่รู้จะไม่รู้จะซื้อเกมอะไรดี พี ซี Game Pass นี่กูพูดแค่นี้เลยนี่มึงไปดูมันถูกมันถูกมันไม่เกินหนึ่งร้อยบาทหรอกอ้าวสมัครอะค่าสมัครต่อเดือนนะเนี่ยใครที่ไม่อยากแบบโอ้ยแม่งมีหลายเกมที่อยากจะเล่นมากแต่ไม่อยากจะซื้อนะอันนี้เลยกูแนะนำเลยอันนี้กูแนะนำจริงๆมันมีหลายเกมมากเออแล้วมันแล้วแล้วเนี่ยอันนี้คือถ้าสมมติว่ามึงจ่ายหนึ่งเดือนจ่ายต่อเดือนใช่ไหมมึงสามารถเล่นเกมพวกนี้ได้หมดเลยเกมอันไหนบ้างที่กูซื้อราคาเต็มมานี้ Battlefield สาม สี่ หนึ่ง สอง สามแม่งมีแม่งมีทุกภาคเลย Battlefield City Skyline หนึ่งกับสองนี่ไอ้นี่กูก็เพิ่งเข้ามาดูจริงๆว่ามันมีเกมแล้วเดียบอันนี้แหละที่กูเจ็บสุด Diablo สี่ ตอนนี้ที่มันกำลังบูมบูมอยู่ก็มี Fallout ด้วยนะ Fallout Far Cry ห้า Far Cry หก Monster Hunter Rise เรียบร้อยกูก็ซื้อเกมเต็ม Moonlighter นี่ก็สนุกนะจริงๆ เป็นเกมอินดี้อินดี้หน่อย Moonlighter ก็สนุกนะครับ อะไรกัน Ninja Gaiden Ninja Gaiden ใครไม่ลองเล่น มึงต้องลองเล่นนะ Resident Evil สอง Evil สาม โอ้ไอ้เหี้ยแค่สองเกมนี้ก็คุ้มแล้วสัสอุ้ยมี Tomb Raider ไอ้นี่ด้วยเหรอ นี่ไงที่พี่บอกไงว่าใครที่สเปคไม่สูงมากมันมี Sim City เนี่ยเนี่ยแถบนี้ต้องแถบเลย Sim City สนุกมากเออไอ้ที่พี่พูดเนี่ยก็คือเกมเอ้ย Titanfall สอง ว้าว แล้วก็มี Rainbow Six Siege อ่ะ อันนี้คือเกมทั้งหมดของ พี ซี Game Pass นะครับ ที่มึงสมัครเดือนละร้อยหนึ่งอ่ะ ไม่ถึงหรอกร้อยหนึ่งมีทอนอ่ะ พูดง่าย
แถมยังอัปเดตเกมเข้ามาเรื่อยๆอีก
ๆมึงสามารถเล่นเกมนี้ได้ทุกเกมเลย กูว่าไม่ใช่กูคนเดียวแล้วแหละ ที่ซื้อเกมมาแล้วก็พอมาดูมาดูในนี้ก็ อ้าว แล้วกูซื้อทำไมวะเนี่ย นี่คือโลกไฟครับพี่จำได้ไอ้ดอกไม้พวกนี้เอาไว้ทำเอาไว้ทำเป็นสีใช่ไหมผสมเป็นสีใช่ไหมพี่จะทำ challenge กับตัวเองว่าเกมนี้ Minecraft เนี่ยจริงๆ Minecraft เนี่ยแม่งเป็นเกมที่โคตรเก่าเลยนะแต่แม่งก็เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเกมที่ตำนานอ่ะอันนี้คือ spoil ได้เต็มที่อยากจะให้กูทำอะไรอะไรยังไงอย่างเงี้ย spoil ได้เต็มที่เลยอันนี้วิรังผึ้งได้ปะ รังผึ้งนะ โกรธแหละโกรธแล้วโกรธโกรธเอาที่กูตีมก็เอาเอาดิที่มันวิจะตายกูจะตายโอ้กูจะตายน้องโกรธกู หนีลงน้ำแบบ มึงอย่าบอกว่าปลากัดกูอีกอะพอตายกูตายไม่เลิกไม่ลาไม่เลิกไม่ลาวิเฮียกูจะตายว่ะอุ้ยขึ้นก่อน โอ้โหแล้วเกือบตายเอาพูดตรงว่าพี่เข้าหมู่บ้านได้คือจบเจอแล้วเกมบ้านหลังไหนดีเอาลุงครับ ฮะ ลุงครับ อ๋อนี่คือที่นอนลุงเหรอถ้าไม่ใช่ที่นอนเราเรานอนได้ไหม อ้าวมานอน <laughs> อ๋อนี่กูแย่งเตียงเขานอนคือตอนเนี้ยเอ่อถ้าเรายุบหน่วยใช่ไหมแล้วก็ไปสร้างหน่วยนี้คืนน่ะพี่คิดว่าน่าจะไหวคือเรามีอุปกรณ์ครบไอเนี่ยมันกำลังมันจะมาเผาแล้วตอนเนี้ยถ้าเราไม่มีทหารน่ะมันจะเริ่มเผาใช่ไหมมันจะเริ่มเผาบ้านเผาเรือนกูโอ้โห ไม่ได้ แล้วเราทำไงอ่ะความพึงพอใจลดลงอันนี้คือต้องยอมอ๋อคือเราสามารถยอมมันได้ก็ให้มันเผาไปความพึงพอใจลดฮวบเลยครับตอนนี้ทำการซ่อมแซมไปก่อนนี่ไงหลุมศพเต็มตัวเลย <laughs> โอ้โศกเศร้าเสียใจกันยาวๆกูพูดกันนี้
Do something. You do, do, yes, yes, yes. Keep going. You can win this. Yes.
เออ เออ
Cannot fight it.
เออ
You. The attack is too strong.
โอ้ย
Get out of the way. Get out of the way.
เออสวยเออ gameplay โคตรเดือด
Someone needs you. The boat, the boat, the boat, the boat.
อยากเล่นภาคแรกว้าย เอา แม่งเอ้ย
Do something.
เออ อู้ชิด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  อ๋อ ยังยังไงวะเนี่ย ยังอยู่ จึก จึก แวบ เออ กันไปโอ้ยเชี่ย หมื่นยัง เอาอีกแล้ว สัตว์เอ้ย แม่ง ฝัน อุ้ยโดนต่อยหน้า อุ้ยติ้วติ้ว มึงเอาเหรอโอ้ยเฮียต่อยหน้ากูอีกแล้ว อุ้ยเฮียนี่ เออเงาเอาเหรอครับ auto เลยก็ได้นะไอ้คำว่าเลนส์เมื่อกี้นี้เว้ยนี่ไงเป็น rune lens เว้ยเป็นเหมือนว่าเหมือนเป็นเลนส์เหมือนเป็นเหมือนน่าจะเป็นเลนส์แว่นหรือเลนส์อะไรบางอย่างนี่แหละ แต่เพลงมันเพราะมาก ยัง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 ถูกใจเพลงมันอยู่เลยโอ้นี่จะตายอ่ะ ฮิวให้ตัวเองก่อนได้ไหมเนี่ย คือกูเข้าใจเป็นคนเดียวหรือเปล่าว่าไอ้เกมเหี้ยนี่มันเท่ กูกูไม่ได้กูกูไม่ได้คิดเองใช่ไหม พี่ไม่ได้คิดเองเนาะ <laughs> เออ มีดอทด้วยแล้วก็ มี น่าจะเป็น Magic Power อ๋อ เอ็ม พี มี เอช พี กับ เอ็ม พี ใช่ไหมอันนี้ ต้องดูหลังๆเว้ยแรกๆอ่ะเราไม่รู้หรอกว่ามันไอ้นี่แค่ไหน ที่จะบอกว่า พี ซี Game Pass แม่งมีหลายเกมมากถือว่าถ้าถ้ายังไม่สมัครอ่ะไม่เป็นไรแต่ลองไปดูก่อนว่ามีเกมอะไรที่อยากจะเล่นบ้างถ้าเกมนั้นคือเกมที่อยากเล่นสมัครเลยยังไงก็ยังไงพี่พี่มองว่ายังไงก็คุ้มนะพิมพ์คำว่า My อ่ะมันก็ขึ้นมาแล้วมี Minecraft Preview Minecraft แบบเออ Java มันก็จะมี Minecraft แบบหลาย Minecraft อ่ะนะ
และยังได้ข้อเสนอพิเศษเช่นเดียวกับสมาชิก อี เอ Play ในแบบที่ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเลย เราสามารถเล่นเกมแฟรนไชส์ดังได้เช่นของ Bethesda ไม่ว่าจะเป็น Starfield The Elder Scrolls Indiana Jones and the Great Circle Ghostwire Tokyo และอื่นๆอีกมากมาย ยังไม่หมดแค่นี้ยังมีอีกปลดล็อกสิทธิพิเศษของเกม Riot อีก เช่นได้เล่นแชมเปี้ยนหรือ agent ตั้งแต่วันแรก รวมถึง boost เอ็กซ์ พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกได้เลยว่าคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม
ฝากด้วย พี ซี Game Pass กดลิงก์เข้าไปดูซะ แล้วก็ถูกใจไม่ถูกใจก็ว่ากันอีกที แต่แม่งคุ้มแค่นี้แหละ